สวัสดีครับ
ที่โรงเรียนเบธเอล เราเชื่อว่ารากฐานที่มั่นคงที่สุดของชีวิต ไม่ใช่แค่ความรู้ที่ตนมี หรือทักษะด้านวิชาการ แต่คือพระวจนะของพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคหรือสมัย เด็กๆที่นี่จะได้เรียนรู้พระคัมภีร์ในทุกวัน ไม่ใช่แค่ท่องจำ แต่ฝึกใช้พระวจนะของพระเจ้าในการตัดสินใจ และการดำเนินชีวิต เมื่อมีพระวจนะอยู่ในใจของพวกเขา เด็กจะมีสติ มีปัญญา และกล้าทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ในวันที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำ ดังที่มัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 24 กล่าวไว้ว่า ผู้ใดได้ยินถ้อยคำของเราและประพฤติตาม ผู้นั้นก็จะเปรียบเหมือนคนมีปัญญาที่สร้างบ้านไว้บนศิลา เบธเอล เรากำลังสร้างชีวิตที่ตั้งอยู่บนศิลาแห่งพระวจนะ
ชื่อตั้มนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ ยังไม่มีงานว่างงานครับ แล้วก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจากอุบัติเหตุก็มีรถมาชน แล้วก็หัวแตก แล้วทีนี้เนี่ยเลือดก็ไหลย้อนเข้าไปในหัว แล้วก็แข็งตัวมันทับเส้นประสาทรับรสรับกลิ่นรับความรู้สึกหมอก็เลยจัดให้อยู่ในกลุ่มของคนเป็นซึมเศร้า แล้วก็ดิ่งมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นน่ะ ก็ได้ออกจากงานแล้วก็กลับไปดูแลปู่กับย่า เพราะว่าในครอบครัวก็มีกันแค่นี้ พ่อแม่เสียตั้งแต่ป.2 ป.3 แล้วอยู่กับปู่กับย่ามาตลอด แล้วก็ พอท่านเสียก็เลย หางานทำว่างงานครับ ก็เลยได้มารู้จักกับพระเจ้าในงานเขาโพสต์ไปในเพจซึมเศร้าต้องรอดก็เลยอยากหายอยากรอด ก็เลยลองเชื่อแล้วก็ ลองมาดูว่า เขามีวิธีการยังไง ให้ผมอยากหลุดพ้นน่ะ อยากกลับมา ขยันอยากกลับมาทำงาน ให้ได้เยอะได้ดีเหมือนเดิม อยากมีความสุขมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ เพราะว่า 4-5 ปีที่ดูแลปู่ย่า ไม่มีเพื่อนไม่มีสังคมเลย ก็ซ้ายก็ปู่ขวาก็ย่าอย่างเงี้ยครับ มันก็ดิ่งลงเรื่อยๆ แล้วก็หลังจากปู่ย่าไม่อยู่แล้วเนี่ยก็ เคว้งก็ไม่รู้ว่าจะ จัดการตัวเองยังไงก็เลยลองมางานดูแล้วก็ได้รู้จักกับพระเจ้าก็เลยขอพระเจ้าครับว่าของานขอ กำลังกลับขึ้นมาขอกำลังใจกลับขึ้นมาแล้วก็ขอให้ผมอ่ะเดินได้ถูกทางเดินได้ถูกต้องอะไรเงี้ยครับอธิษฐานแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็ได้งานแล้วก็ได้รู้จักกับพระเจ้าแล้วก็ได้ศึกษาได้รู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นแล้วทีนี้เนี่ยก็มี เพื่อนๆแล้วก็พี่น้อง เป็นกลุ่มแคร์ครับที่ทางโบสถ์จัดขึ้น หลังจากนั้นน่ะก็มีเพื่อนมีสังคมแล้วก็มีชีวิตชีวามากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นรู้สึกว่าตัวเองอ่ะกลับมาสดชื่นแล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นครับก็จะพยายาม ทำให้ตัวเองดีขึ้นแล้วก็หนุนใจทุกคนให้ได้มากขึ้นนะก็ประมาณนี้
วิธีประกาศข่าวประเสริฐง่ายๆ อยากให้พี่น้องร่วมกันช่วยกัน คอมเมนต์ กดแชร์คลิปคำพยาน คัดลอกลิงก์ ส่งให้คนที่รัก คนที่มีปัญหาในเรื่องนั้นๆ หรือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มครอบครัว กดแชร์หน้า Facebook ของทางคริสตจักร หรือกดไลค์ เท่านี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมากมายแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ